สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสบัญชีรายชื่อในฐานะรองโฆษกพรรคก้าวไกลนายกรุณพล เทียนสุวรรณบอกถึงกรณีสมาชิกพรรคก้าวไกลทำร้ายร่างกายภรรยา ว่าจากการสอบถามและค้นประวัติพบว่าเป็นเพียงสมาชิกพรรคที่สมัครเข้ามาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและตรวจสอบจากคณะทำงานของพรรคที่แต่งตั้งโดยคณะกรรมการบริหารพรรคไม่มีชื่อบุคคลดังกล่าวเราจึงมั่นใจได้ว่าบุคคลนี้ไม่ได้เป็นคณะทำงานแต่เป็นสมาชิกพรรคที่ร่วมลงพื้นที่กับคณะทำงานของพรรคเท่านั้น ส่วนมาตรการในการดำเนินการกับบุคคลดังกล่าวนายกรุณพลบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือสสถ้าอยู่ในสังกัดพรรคก้าวไกลเราจะสอบสวนตามระเบียบกฎกติกาของสมาชิกพรรคถ้าผิดคงต้องขับออกจากพรรคแม้กรณีดังกล่าวจะมีคดีความแล้วก็ตามแต่พรรคยืนยันเสมอว่าไม่ว่าคดีทำร้ายร่างกายหรือคดีมาตรา 112 ที่พยายามเรียกร้องว่าก่อนศาลตัดสินว่าผู้ใดกระทำผิดเราต้องเชื่อว่าบุคคลนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เช่นเดียวกับคดีดังกล่าวไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าเหตุใดจึงเกิดการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นและผู้ที่ทำร้ายร่างกายคือบุคคลนี้จริงหรือไม่ถ้าใช่ไม่ต้องกังวลพรรคขับออกแน่นอนส่วนหลังจากนี้จะมีวิธีคัดกรองบุคคลเข้ามาเป็นทีมอย่างไรนายกรุณพลบอกว่าพรรคคัดกรองระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะคนที่เข้าไปเป็นทีมงานต้องรู้จักกับผู้สมัครสสและคณะทำงานจังหวัดอยู่แล้วรวมถึงต้องดูประวัติย้อนหลังว่ามีอะไรที่น่ากังวลหรือไม่แต่เข้าใจว่าการคัดกรองคนดีไม่ดีเราดูจากประวัติอาชญากรรมหรือพฤติกรรมแต่นิสัยส่วนตัวไม่ว่าจะติดยาเสพติดอารมณ์รุนแรงชอบใช้กำลังเราไม่สามารถดูได้หากไม่มีประวัติหรือการกระทำนั้นมาก่อนส่วนตอนนี้พรรคก้าวไกลมีแต่เรื่องการใช้ความรุนแรงทางเพศนายกรุณพลบอกว่าด้วยความที่พรรคมีสมาชิกพรรคและสสมากที่สุดในประเทศรวมถึงเครือข่ายที่กำลังขยายในทุกระดับจึงทำให้คนที่สนใจพรรคมีมากขึ้นอีกทั้งพรรคให้เสรีภาพกับประชาชนในการใช้โลโก้ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆเช่นเสื้อของที่ระลึกเพื่อจำหน่ายจนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ซึ่งพรรคพยายามตรวจสอบและตอบข้อสงสัยของประชาชนให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ